สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะทุกท่าน วันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางฮานอยนะคะ วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางค่ะคำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมานี้เป็นการเจาะเด็ดวิ่งลูดนะคะทุกท่าน แต่ละนอยแต่ละรอบนะคะ ถ้าท่านไม่ชอบให้รอดูมัดรวมที่ท้ายคลิปหรือเลขเด่นประจำวันที่ท้ายคลิปได้ เดี๋ยวที่ท้ายคลิปใจจะบอกมาบอกวิธีการสังเกตหน่อยเนาะค่ะพี่น้อง ว่าเข้าหรือหลุดนะจ๊ะเนาะ มาดูค่ะทุกคน วันที่ ยี่สิบ นะคะทุกคนคะ จะให้เด่นหน่อยเฉพาะกิจสี่และสาม วันนี้มา หก สาม เก้า แปด สอง นะคะ เด่นมาสามพี่น้องเข้าคู่ สาม เก้า เก้า สาม เข้าคู่มัดรวมนะคะทุกคน สาม เก้า เนาะพี่น้อง แปด สอง คู่ด้านบนมานะคะ กาชาดให้แปดและเจ็ดหน่อยวันนี้หลุดมา ศูนย์ ห้า สี่ สอง ห้า นะคะทุกคนคะ มัดรวมหลุดเลขเด่นประจำวันหลุดคู่ด้านบนมา วันนี้ไม่สัมพันธ์กันเนาะพี่น้อง สี่ ห้า กับ สอง ห้า หน่อยพิเศษนะคะ ใจให้สี่และสามมือนี้หลุดพี่น้องขาหลุดหลายนะคะ มา หก เจ็ด เจ็ด หก ห้า ความเป็นไปได้ที่จะมาเลขเบิ้ลมาจริงๆนะคะทุกคนแต่ไม่ได้มาเบิ้ลในตัวหรือเบิ้ลประจำวันมาเบิ้ลเจ็ดเจ็ดค่ะทุกคนค่ะ หน่อยปกตินะคะ วันนี้สองหน่อยสุดท้ายมาพี่น้อง ใจให้เด่นหนึ่งและศูนย์นะคะ ทุกคนมาเจ็ดห้าหนึ่งสี่ศูนย์มาทั้งหนึ่งและศูนย์เลยนะคะ ทุกท่านค่ะมัดรวมหลุดเลขเด่นประจำวันมาไหม มาหนึ่งนะคะ ทุกคน นอย วี ไอ พี ให้สามและสองมา สามหนึ่งสามสามห้าวันนี้เด่นมาสามนะคะ ทุกคนมาสองเด้งเลยนะคะ ทุกคนค่ะ เอฟ ซี ดูนะคะ ถ้าหลุดยาวแบบนี้นะคะ ทุกคน วันนี้ความเป็นไปได้มีเนาะมีนะคะ ทุกคนแต่ว่ามีน้อยแต่ก็มานะคะ ทุกคนสองน้อยสุดท้ายแต่บางวัน ถ้าสมมุติว่าไม่เข้าเลยแบบนี้นะคะ ทุกคนก็คือนอยปกติกับนอย วี ไอ พี จะหลุดซะส่วนมาก เนาะค่ะพี่น้องค่ะวันนี้ก็ เข้าป่าปลายนะคะ ทุกคนทั้งเลขเด่นประจำวันทั้งมัดรวมเนาะค่ะ เอาไปต่อรุ่นต่อพี่น้อง ทั้งเด่นแยกเนาะค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ ทุกคนตัวหนังสือตัวเลขไม่สวยต้องขอโทษขออภัยเป็นอย่างสูงพี่น้องอย่าเขียนไว้เมื่อคืนนี้ นะคะ ทุกคนขาง่วงนอนเขียนตัวเลข ไม่สวยเลยนะคะ ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ใจก็ผลการออกรางวัลวันที่ ยี่สิบ มาสี่ตัวบน นอยปกติ สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง นอยวีนอยพิเศษ ห้า หก เจ็ด เจ็ด นอย วี ไอ พี เก้า สาม หนึ่ง สาม สองบวกเจ็ดบวกห้าบวกหนึ่งบวกห้าบวกหกบวกเจ็ดบวกเจ็ดบวกเก้าบวกหนึ่งบวก สามบวกสามจะเขียนสลับกันเนาะพี่น้องเก้าบวกสามบวกหนึ่งบวกสามนะคะทุกคนได้ห้าสิบหก ห้าสิบหกลบหนึ่งเหลือห้าสิบห้าบวกหนึ่งได้ห้าสิบเจ็ดนะคะทุกคนค่ะ วันนี้ก็ ใครอยากได้สามตัวก็ ห้าห้าหนึ่งถึงห้าห้าเก้า ห้าหกหนึ่งถึงห้าหกเก้า เอ่อหกหกหนึ่งถึงหกหกเก้า เจ็ดเจ็ดหนึ่งถึงเจ็ดเจ็ดเก้านะคะทุกคนเมื่อวานนี้สามตัวมาไหมเดี๋ยวใจดูก่อนนะคะ เข้าอยู่นะคะทุกคนมาสามหนึ่งสามน้อยสุดท้ายสามสามหนึ่งเนาะค่ะน้อย วี ไอ พี พี่น้อง มาต่อนะคะทุกคน ผลห้าสิบหกคือผลรวมนะคะทุกคนคู่ผลรวมไม่ใช่มัดรวมนะคะทุกคนที่ใจจะมาหาความน่าจะเป็นให้ท่านดูลบหนึ่งเหลือห้าสิบห้าบวกหนึ่งได้ห้าสิบเจ็ดนะคะใจจะเอาสามตัวนี้มาหา หนึ่งถึงเก้านะคะก็คือห้าหกเจ็ด ห้าหนึ่งห้าสองห้าสามห้าสี่ห้าห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้า หกหนึ่งถึงหกเก้า หกหนึ่งหกสองหกสามหกสี่หกห้าหกหกเจ็ดหกแปดหกเก้า เจ็ดหนึ่งถึงเจ็ดเก้า เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดเก้านะคะทุกคน ตัวหนังสือไม่สวยก็เดี๋ยว ขอตัวใหม่วันหลังนะคะทุกคนขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ห้าหนึ่งถึงห้าเก้านะคะพี่น้องใจมักนะคะห้าสอง ห้าสามห้าสี่ ห้าห้าห้าหกห้าเจ็ดคือคู่ผลรวมผลลบผลบวกนะคะห้าแปด หกหนึ่งถึงหกเก้า หกหนึ่ง หกสาม หกเจ็ด หกแปดนะคะเจ็ดหนึ่งถึงเจ็ดเก้า เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดเก้านะคะทุกคนประมาณนี้นะคะ ทีนี้นะคะทุกท่านค่ะเรามาดู ตัวเด่นกันนะคะค่อยดูตัวเจาะนะคะ มาดูตัวเด่นค่ะ เด่นเฉพาะกิจนะคะ เอฟ ซี ขาอยู่ที่เลขเจ็ดและเลขหกนะคะ เด่นกาชาดอยู่ที่แปดและเจ็ด เด่นพิเศษเก้าและแปด ปกติสองและหนึ่ง วี ไอ พี หกและห้านะคะทุกท่าน มาดูค่ะทุกคนตัวเจาะของแต่ละหน่อยนะคะถ้าชอบตามได้นะคะเฉพาะกิจเจ็ดและหกมีอะไรบ้างมีห้าหก หกหก เจ็ดหก ห้าเจ็ด หกเจ็ด เจ็ดเจ็ดกาชาดแปดและเจ็ด ห้าเจ็ด หกเจ็ด เจ็ดเจ็ด ห้าแปด หกแปด เจ็ดแปด พิเศษเก้าและแปด ห้าแปด หกแปด เจ็ดแปด ห้าเก้า หกเก้า เจ็ดเก้านะคะปกติสองและหนึ่ง ห้าหนึ่ง หกหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง ห้าสอง หกสอง เจ็ดสองนะคะนอย วี ไอ พี หกและห้า ห้าห้า หกห้า เจ็ดห้า ห้าหก หกหก เจ็ดหก ชอบหรือไม่คะทุกท่านชอบตามได้ไม่ชอบผ่านได้เลยนะคะทุกคน ทีนี้นะคะเรามาดูมัดรวมมัดรวมทุกรอบทุกนอยประจำวันนี้นะคะทุกคนอยู่ที่เลข หกและเลขศูนย์ค่ะทุกคนค่ะ มาดูตัวเจาะนะคะ ทุกคนตัวเจาะมัดรวมนะคะ มีคู่ไหนบ้างนะคะ ว่าทุกท่านจะชอบหรือไม่เนาะค่ะมาเบิ่งค่ะพี่น้อง วันนี้ศูนย์คู่ด้านบนไม่มีเดี๋ยวใจจะบอกอีกทีนะคะศูนย์ประจำวันหกมีอะไรบ้างมาดูค่ะมี ห้าหกหกหกเจ็ดหกนะคะ ทุกคนนี่คือคู่มัดรวม ส่วนศูนย์ประจำวันจันทร์นะคะ ทุกท่านท่านสามารถใช้ได้ทั้งวันก็มี ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ศูนย์นะคะ ทุกคนค่ะอีกครั้งค่ะ ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ที่ใจว่านี้ท่านสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันแล้วแต่ความชอบนะคะ ทุกท่าน ทีนี้นะคะ ถ้า เอฟ ซี ไม่ชอบคู่ด้านบนให้ทำยังไงนะคะ ให้ เอฟ ซี ทุกท่านจับเด่นแยกใส่มัดรวมได้เลยตัวอย่างเช่นนะคะ ใจทำให้ดูนอยเดียวนอยต่อไป เอฟ ซี ทำเองนะคะนอยเฉพาะกิจเจ็ดและหกมัดรวมหกและศูนย์เป็น เจ็ด หก หก เจ็ด นะคะ เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด หก เจ็ด เจ็ด หก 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 ศูนย์ ศูนย์ หก อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ทุกท่านถ้าชอบก็ตามได้นะคะ ทุกคนวิธีการสังเกตเด่นแยกกับเด่นประจำวันนะคะ ทุกคนค่ะว่าจะเข้าหรือหลุด ไม่ใช่นะคะ เด่นแยกกับมัดรวมนะคะ วิธีจะเข้าหรือหลุดถ้าอยากตามก็คือสังเกตตั้งแต่น้อยแรกมาเลย ถ้าเริ่มเข้าก็เข้านะคะ ทุกคนถ้าเริ่มหลุดก็หลุดนะคะ พี่น้องมาดูค่ะ ใจขออนุญาตเขียนวันที่สักครู่นะคะ ทีนี้นะคะทุกคนมาดูเลขเด่นประจำวันแล้วเราจะมาสังเกตฮานอยกันนะคะ เลขเด่นประจำวันนี้นะคะ ทุกคนวัน จันทร์อยู่ที่เลขสองและเลขเจ็ดเลขเบิ้ลประจำวันคือสอง สองกับเจ็ด เจ็ดนะคะ สองกับเจ็ดนี้สามารถใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันค่ะทุกคนมาสังเกตฮานอยไปน้ำกันพี่น้อง สังเกตตั้งแต่นอยแรกนะคะ ทุกท่านสูตรนี้คือสูตรเจาะเด่นวิ่งรูดแต่ละนอยแต่ละรอบนะคะเจ็ดกับหกแบบนี้นะคะ ทุกคนสังเกตว่าเข้าหรือเปล่า สังเกตมาสามนอยนะคะ ทุกคนว่าเข้าไหมเด่นแยกนะคะ ทุกคนถ้าไม่เข้าเลยให้ทุกท่านสังเกตดูมัดรวม หรือเลขเด่นประจำวันไหลตัวไหนไหลตามตัวนั้นถามว่า ถ้าไม่ไหลเลยนะคะ ทุกท่านใจก็อยากให้ทุกท่านหยุดเนาะพี่น้องถ้าบ่เข้าเลย ทั้งมัดรวมทั้งเด่นแยกทั้งเด่นประจำวันให้พี่น้องหยุดก่อนเด้อค่ะ วันต่อมาท่านค่อยมาตามใหม่นะคะ ถามว่า นอยปกติกับนอย วี ไอ พี มีสิทธิ์เข้าไหม มีสิทธิ์เข้านะคะ ทุกท่านค่ะแต่สิทธิ์หลุดนั้นจะ มากกว่าสิทธิ์เข้า แต่เมื่อวานนี้สามนอยนี้หลุดเข้านอยเดียวเนาะพี่น้องนอยสุดท้ายแถมให้อยู่นะคะ ทุกคนเข้าสองสามเด้งสี่เด้งเลยนะคะ ทุกคนเมื่อวาน ก็ส่วนน้อยที่จะเข้านะคะ ทุกท่านถ้าสมมุติว่าหลุดสามนอยนี้แล้วนะคะ ค่ะก็ประมาณนี้นะคะสำหรับฮานอยวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ทุกคนก็ถ้าชอบก็ตามได้ ถ้าไม่ชอบท่านก็สามารถผ่านได้เลยนะคะ ทุกคนแล้วแต่ความมักความชอบพี่น้องคนเฮากะ มักบ่คือกันเนาะจ้ะ ค่ะสำหรับแนวทางฮานอยวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะ ขอขอบคุณทุกการรับชม ทุกการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดคอมเมนต์ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ โชคโชคมันหมานกันสุขทุกคนด้วยจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้า